ให้มันหมุนดิ
เดี๋ยวมันมาฝั่งนี้แล้วมันลมมันจะเข้าต้องหันมานี่แหละ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันกับปุ๊และร้าน Pusitarr ยีนนะคะสำหรับวันนี้นะคะปุ๊มี เปิดกระสอบรีวิวเด็ดๆอีกหนึ่งคลิปนะคะ อยากจะมา อวดมาโชว์ให้ลูกค้าได้เห็นกันนะคะสำหรับรอบนี้นะจะเป็นคลิปรีวิวกระสอบ 501 นะคะ แต่รอบนี้จะเป็นกระสอบ C นะคะ
รีวาย 501 นะครับ
รีวาย 501 กระสอบ C นะคะ กระสอบ C อยากรู้อยากเห็นข้างในเป็นยังไงนะ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มาเลย กระสอบลูกนี้ 80 ตัวนะคะ มี 80 ตัว
เป็น501
ใช่ เป็น 501 ล้วนนะ ลูกนี้จะเป็นกระสอบ C นะคะ เวลาที่ลูกค้าสั่งสินค้าหรือจะสอบถามนะคะ
แน่นมาก
แน่นมากแน่นสุด อัดกันมาสุด
เราออกไปซื้อกัน
ๆระวังนะ ระวังมันกระเด็นนะคะ เวลาลูกค้าทักเข้ามาสอบถามหรือว่าสอบถามแอดมินนะ แจ้งให้นิดนึงว่าเป็น 501 กระสอบ C หรืออะไรอย่างนี้นะคะ
ดูงานก่อนเลยครับ
นี่ดูงานเลยค่ะ ดูงานเลย
เป็น501ล้วนๆ
501 ล้วนนะ กระสอบ 80 ตัวนะคะ กระสอบ 80 ตัว
ตัวเลยตัวแรกนะ Super Black
Super Black มาฝั่งนี้เลย มาฝั่งนี้เลย พี่ดำขออันนี้ออกหน่อยค่ะ โอเค
Super Black
โอ้ยมีหลายตัวจัง ทำไม เปิดปุ๊บ 3 ตัว กี่ตัวเนี่ย 4เหรอ
ไม่สวยครับ
5 ตัวเหรอ Super Black เยอะมากเลยเนาะ
เป็น501นะเป็น 501
501 ใช่ พี่ก็ดูงานหน่อยก็เป็น ฟิล์ม หันมาฝั่งนี้นิดนึง
งาน Made in Pakistan นะ สั่ง
ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆครับ
ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆ ก็
สภาพดีมาก
ใช่เนาะไม่มีเปื้อนอ่ะ ก้นสวยก้นสวยมากคุณ33 ยาว 30
ตัวนี้นะ ก็จะเป็นงานย้อม
นี่ไง
ใช่ ย้อมดำ แต่สวยนะถือว่าสวยนะเข้ม
ถือว่าสวย
เดี๋ยวจะสลับให้ดูนะด้านหน้าบ้างด้านหลังบ้างนะ
โอเคไหม ขอ นี่ จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่ผู้ชายใส่นะ ผู้หญิงก็ใส่ได้เห็นไหม ใครอยากใส่501ผู้หญิงก็ใส่ได้ไม่ต้องตกใจนะคะ กูใส่กางเกงอยู่2ตัว มันอาจจะพองๆนิดนึงติดกระดุมเม็ดเดียวก่อนไปละกัน
นะครับบางตัวก็เจอแล้วนะ อย่างเนี้ยงาน US นะ เป็นงานรุ่นเก่าเนาะ
งานรุ่นเก่า
ป้ายแคร์นะครับ ป้ายแคร์
โอเค
501นะ ดู ตัวนี้น่าจะเป็น ก้านดำนานว่าแล้ว เห็นไหมครับ เขาเรียกก้านดำนี่
กันดำอ่ะเดี๋ยว
กระดุมข้างในนี่จะเป็นสีดำ หมึกดำนะพิมพ์เล็กเขาเรียกหมึกดำพิมพ์เล็กก้านดำ
โอเค ภาพก็ถือว่าสวยเนาะ พี่ดำขยับ ลากข้างล่างเข้าไปอีกนิดนึง ใช่ค่ะ โอเค
งานเม็กซิโก
เม็กซิโก อ่ะ
จะมีเซอร์สไตล์ขาด
นี่ให้ลูกค้าดู
บ้างเนาะ
ให้ดูตัวนี้หน่อย บางตัวมันก็เป็นสไตล์ขาดนะ
นะครับ
สไตล์ขาด
นี่ก็ US เนาะอย่างตัวนี้501เป็นหมึกแดง นะครับหมึกแดงก็ คู่กับก้านดำเห็นไหม เห็นไหมเป็นกระดุม ก้านดำเนาะ หมึกแดงก้านดำ
นี่สไตล์นี้ก็ขาดสวยนะโคตรเลย สวยมากเลย
เป็น501ล้วนๆครับ
ค่ะ เป็น 501 ล้วนทั้งกระสอบ
บางตัวนะดูตะเข็บ ทางรถไฟนะ
เห็นไหมเห็นไหมอ๋อพี่ฟิล์มยกโทรศัพท์โอเค
ตะเข็บเนี่ยตะเข็บมันขึ้นนะ
ให้ลูกค้าเห็นทั้งตัวนิดนึง
ผ้าฟอก นะครับ
โอเค
ไซส์กำลังดี32 34 36นะ36
อันนี้ก็งานเม็กซิโกนะ
ครับ ตัวนี้ก็ หมึกแดง พอเรามาดูตรงกระดุมนะแต่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ก้านดำ เป็นรุ่นหมึกแดง งาน US อะครับนะ Made in USA เห็นไหม แล้วดูสแตมป์ข้างในก็จะมีอยู่ด้านซ้ายเป็นรุ่นเก่า นะ
สแตมป์เริ่มเก่า
ป้าย Made in USA
เอวเล็กก็มีเนาะ29 30ก็มี
29 30
เห็นไหม
ผ้าสวยนะผ้าออกเนื้อทรายนะตัวนี้ นะบางตัวก็มีทำสไตล์มาเนาะนี่เห็นไหม สวยนะ ปลายขาเดิมๆนะครับดูนะปลายขา งาน น่าจะเป็นมีไชน่าก็มีนะ Made in China แต่ของแท้นะครับ สังเกตกระดุมนะที่ตอกเลข501แต่มันเป็นรุ่นใหม่นะเป็นรุ่นแบบที่เขาทำสไตล์มา ไซส์กำลังดีนะครับไซส์เนี่ยมันก็เห็นไหม30นะ501นะครับนี่อย่างเงี้ยงาน US Made in USA นะป้ายใหม่สังเกตง่ายๆ กระดุมเนี่ยจะตอกเลข5นำหน้านะเห็นไหม พอเห็นไหมเลข5ก็สังเกตได้ว่าจะเป็นงาน Made in USA นะอย่างตัวนี้ L34 ยาว30ถือว่าโอเคไม่ยาวมากนะครับ นี่ถือผ้า อีกตัวหนึ่ง
หมดยัง
34
หมดแล้วใช่ไหม
ครับ
โอเค80ตัวนะคะ80ตัว501ล้วนเลย
แล้วก็ตัวที่แม่ค้าใส่อยู่ด้วยนะ
ตัวที่แม่ค้าใส่1ตัว ผู้ชายผู้หญิงใส่ได้ค่ะ ใส่ได้หมด มี80ตัวรอบนี้เป็นคลิปนี้เป็นกระสอบ C นะคะ501ล้วน กระสอบ C 80ตัว ลูกละเท่าไหร่พี่โต
12,000 บาท
12,000 บาท ตกเฉลี่ยตัวละเท่าไหร่ในกระสอบผู้ขอ จิ้มแป๊บหนึ่ง ขอจิ้มแป๊บหนึ่ง
ตัวละ150 บาท
ตกตัว150 บาทเท่านั้นนะ
ถูกมาก
กระสอบละ 12,000 นะคะ มี 80 ตัว ตกเฉลี่ยในกระสอบตัวละ 150 มี Super Black หลายตัวอยู่เนาะ แล้วก็
แว็กเยอะ
งาน USA ก็เยอะเนาะเมื่อกี้ ค่ะ
US
งาน US ก็เยอะ โอเคเลยค่ะ ราคานี้ สบายสบายไม่มีขาดทุนนะ ขายคือ
ทำกำไรได้อยู่แล้ว
ทำกำไรได้ทุกตัว ไม่มีขาดทุนแน่นอนแล้วพี่เห็นสภาพแล้วนะ นี่คือตัวอย่างของกระสอบนี้ สวยแน่นอนนะคะ รวมทั้งตัวที่ปุ๊ใส่นะคะพอดีเป๊ะเลยอ่ะ ชอบมากเลยอ่ะ ก็ใครอยากได้นะคะ ทักแชทเข้ามาได้เลย หรือโทรมาสอบถามก็ได้นะคะผู้จะรับสาย 9 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม รายละเอียดไลน์และเบอร์โทรปูใส่ไว้ให้ด้านล่างนะคะ หรือท่านใดที่ต้องการจะเข้ามาดูสินค้าเองที่หน้าร้านก็มาได้เลยนะคะ ร้านตั้งอยู่ในซอยเทพารักษ์ 116 นะคะ ชื่อร้าน Pusitarr ยีน search Google Map ได้เลยค่ะนำทางมาถึงหน้าร้านแน่นอนนะคะ เราเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะสำหรับคลิปต่อไปนะคะ รับรองว่าเราจะมาลงคลิปเด็ดๆ อีกมากมายนะคะ ให้คุณได้รับชมกันแน่นอน อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ไว้ให้ปูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ